อืม ไม่รู้ไม่
ฮะ
รู้จะคุยแล้ว
สองวันนี้เป็นไงมั่ง
ก็สบายดี
ก็สบายดี
มีอะไรคุยถึงโยมแม่ไหม
ก็อยู่ใช่มัน
นี้ไปทัวร์วัดด้วย
ทัวร์วัดเป็นไงมั่ง
เมื่อวานเป็นทัวร์เมื่อวาน
เมื่อสองวันที่แล้วก็ไปทัวร์วันนี้ก็ไปทัวร์
ไป
ใช่
ไปดูหนัง
วันแรกไปดูหนัง ที่สองไปนั่ง เออไป ชมหัวปี ตอนที่สามตอนนี้ก็ ไปนั่งสมาธิที่วิหารคุณยาย
นั่งสมาธิดีไหม
ดีครับ
เดี๋ยวต้องเอามาสอนสอนโยมพ่อมั่งนะ
ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ไม่ต้องคิดอะไร นั่งเฉยๆก็เห็นเอง
บทเรียนต่อไหมบทสามเณรบทเรียนต่อไหม
บทเรียนต่อ
ติดต่อติดต่อพระอาจารย์นะบทเรียนต่ออ่ะเหมือนอย่างที่ โยมพ่อเรียนอ่ะ เรียนถึงด็อกเตอร์เลยอ่ะ
ไม่เอา เรียนต่อนี่ก็ เอาแล้วไม่เรียนแล้วเรื่องเรียนอ่ะ
ก็เรียนที่ที่วัดไงที่วัดเขาสอน เรียนถึงด็อกเตอร์เลย
เอาเลยต้องเรียนอ่ะ
ก็เอาเอาหน่วยกิตมาเรียนได้ถ้าสามเณรเรียนอ่ะนะ
ไม่ อยู่บ้าน
อ่ะ
ไม่เป็นไร ได้หมด
ไม่เรียน แล้วตอนศึกจึงเรียนไม่ไปเรียนบ้านนี่แหละ เดี๋ยวว่ายังไม่ถึงเวลา รู้อะไรอีกเยอะ
ไปไปนั่งสมาธิกับ
โยมพ่อนี่ไปไหน
ไปนั่งสมาธิกับ เอ่อวิหารหลวงพ่อใช่ไหม
ใช่
ใช่ไปนั่งด้วยแล้วก็ไปนั่ง
แล้วก็ แล้ววันนี้วันนี้ก็ไปนั่งหาคุณยาย
วิหารคุณยายด้วย
อืม อนุโมทนาบุญด้วย
ปกติเขาไม่เปิดให้เข้านะ ปกติเขาไม่เปิดให้เข้านะ
เปิดไหมไม่ให้เปิดเหรอไม่เข้าเหรอ
ใช่ปกติเขาไม่เปิดให้เข้าเนี่ยเขาเพิ่งมาเปิดอ่ะ โควิด
สามเณรก็โชคดีดิ
ใช่เนี่ยเรื่องอ่ามีบุญ บุญเยอะ
มีบุญเยอะ
อ่า
เอาบุญมาฝากแม่มั่งฝากบอกแม่ดิเอา
ก็เอาบุญมาฝากครับ
เอาบุญมาฝากครับ
ฝากอาด้วย ฝากอาด้วย
อ่าเอาบุญมาฝากครับ
<laughs> สาธุสาธุ
บุญมาฝากครับ
ทั้งรถเลย
สาธุ
นี่
ทั้งรถเลย
เอ้ยผมอธิษฐานทุกวัน
อธิษฐานว่า
สาธุ
ให้ทุกคนเลยอธิษฐานว่าอ่าด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ขอให้ได้ทุกคน
อ่า
สาธุ
โอ้
อืม
สาธุ
ได้ทุกคนเลย
สาธุ
ทุกคน
ให้ให้ยอมแม่เออชื่อแม่เปล่า
ใช่อ่าให้แล้วก็ให้ตระกูลสุวรรณประทีปทุกคน
อืม
แล้วก็ให้คนที่อ่าอ่า อยู่ในอ่า ไอ พี เอส อะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนเลย
อืม
อืมสาธุ
สาธุสาธุสาธุนะ
<laughs>
ให้ตระกูลยารอเวียเจอร์ด้วยนะ
อ่า
ครับ
ตระกูลพ่อตระกูลแม่ตระกูลปู่ย่าตายายให้หมดเลย
ให้ทุกคนเลย
คนทั้งโลก
อ่า
ให้อาทิตย์นี่นี่ก็ชื่นใจแล้ว
ให้ทุกคน
อืม
ทางโลกทางธรรม
ชื่น ชื่นใจจังเลย
เออใช่ ก็ อะไรนะ
เหมือนไรเรียนสองเนาะพอ
อะไรนะครับ
อืม
ในก็
อ่าชื่นใจมาก
อืม
พูดด้วยความจริงใจของเขาเนาะ
เลยเห็นเณรบวชกันเนี่ย
เออ
เขาไม่มีเหลี่ยม
จะ
อ๋อ
อะไรเลยนั่นแหละมัน
ได้
เออ
มัน
ครับ
ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วแกก็ชื่นใจ แล้วถ้าการที่ได้บวชเณร
สิบแปดนะ
อ๋อครับ
เนี่ย
สิบแปด
เอ่อทุกคนก็ได้บุญ
สิบ
สิบ
หมดเลย
สิบ
สิบเหรอ
ได้ถือศีลเนี่ยดี
ครับ
สิบสินสินสิบไม่ใช่สินแปดใช่ไหมเนน
มากเลยแล้วก็ได้ตัวเราเองนั่นแหละ ดีมากๆเลยได้ทั้งปัญญาได้
อ๋อครับ
ศีลแปด
ทั้งบารมี
ศีลแปดเนน
ยอด
แม่ชีที่ไปบวช
ชื่นใจทุกคนเลย
ครับ
อะก็สิน
ทุกคน
พวกเรา
แปด
ชื่นใจเลย
ก็ศีลแปดเนนก็ศีลแปดจ้า
อืม
พวกเรานี่ศีลห้า
อ่า
อ๋อแบบ เอาตรงคือการ
มันจะครบหรือเปล่าเหรอ
ที่ได้มาบวชแล้วก็รู้สึกดี
แต่แม่ก็บอกว่า
ระดับใหญ่ยังไม่ครบเลย
ใช่ ได้นั่งสมาธิ
หนูว่าเทาเทาเหล้ากิน วัดก็เข้าเหล้าก็กิน
นะ
เออ
นั่งสมาธิ
วัดก็เข้าเหล้าก็กินเหมือนในโลก
แล้วก็ได้รู้ว่าอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ทางทางธรรมนี่ก็สนุกเหมือนกันนะเหมือนแบบ แบบอ่าเขารู้จักอย่างนี้ปะอเวนเจอร์อ่ะ
อ่า
โคตรมัน
อืม
ตอนนั้นได้ฟังโคตรมันอ่ะ
อืม
กับต่อสู้กับพญามารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้อะไรหลายๆอย่างไปเลย แล้วก็ได้รู้ว่าแบบ เออทุกคนอ่ะก็สามารถไปสวรรค์ได้แค่ นึกถึงบุญก่อนตาย
อืมสาธุสาธุ
ก็ ก็โดยการอ่า ก่อนตายเนี่ยเราก็ต้องแบบนึกถึงบุญที่เราท
ได้ปัญญา
อืม
เก่ง
อืม
ำอ่าอ่าเคยมีเรื่องเล่าคนหนึ่งแบบ มีคนเนี่ยมีที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่พานักโทษไปไปประหารอ่ะ
เป็นรูบี้นะ
อืม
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 เรียกว่าอะไรนะ ที่พานักโทษไปประหารอ่ะ
พญายมราช
อ่าเขา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็นมนุษย์อ่ะ
อ๋อ เพชฌฆาต
เออใช่เพชฌฆาต เคยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่มีเพชฌฆาตเนี่ยฆ่าคน
<chuckles> อืม
ฆ่าคนแบบฆ่าคนเยอะมากและทีนี้ได้ไปทำมหาทานบารมีได้ทำบุญ แล้วพอตายไป
ไปส่งทิศก่อน
ก็นึกถึงบุญนั้น
แล้วทิศจะไปเที่ยวด้วย
ก็ขึ้นสวรรค์เลย
ไปเลย
ไปดิไปไหนด้วยกันเนาะ
เออ แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกก็คือมีคนคนนึงเนี่ย อ่าได้ดื่ม มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่า case study ของหลวงพ่อธรรมชโย
กินเบียร์ทุกวันเลย
แล้วก็มีแบบมีมีผู้หญิงคนหนึ่งน่ะไปถามหลวงพ่อว่า แฟนหนูเนี่ยจะจะได้ไปไหนคะเขากินเบียร์ทุกวันเลย
อืม
แล้วหลวงพ่อธรรมชโยบอกว่าได้ไปดุสิตลูก
อืม
ได้ไปดุสิตบุรี
อืม
แล้วอ่าแล้วแฟนเขาก็ถามว่าทำไมถึงได้ไปดุสิตบุรีคะ
อืม
อ่าหลวงพ่อธรรมชโยก็บอกว่าเขา ทำความเคารพ พระรัตนตรัยทุกวันก็คือ แฟนเขาเนี่ยสวดมนต์ทุกวันแต่กินเหล้าทุกวันนะแล้วก็สวดมนต์ทุกวันแล้วก็ให้ความเคารพทุกวัน
อืม
ก็ได้ไปดุสิตบุรี
อืม
เป็นไง
เหมือนโกะเลย
เออ ก็เลยคิดได้ว่าบุญเนี่ยใครสวรรค์เนี่ยใครๆก็ขึ้นได้
อืม
แค่ตอนตายเนี่ยก็มีสติ
อืม
ก็คิดเรื่องดีๆ
อืม
ใจไม่หมอง
อืม
คิดแต่เรื่องดีๆอย่างเงี้ยก็เป็นสวรรค์ได้
อ่ะดีมาก
อ่า อ่าหลวงพ่อมาชิโอเนี่ยเขาเคยบอกว่าการอ่าการนอนเนี่ยก็คือการ
ตอนตาย
ซ้อมตาย
อืม
ดังนั้นการนอนเนี่ยเราก็ควรนึกถึงบุญเอาไว้เพราะเราไม่รู้ว่าตายตอนไหน
อืม
ก็มีคนเคยแบบตายเพราะไหลตายอ่ะ อืมบางคนเนี่ยไม่มีสติเนี่ยก็ตกใจไงว่าเราตายแล้ว
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราตายตอนไหน ก็คือรู้ตัวอีกทีก็ ไป ไปนรกแล้วเพราะเราตอนนั้นเราจิตหมองไงเพราะเราไม่ไม่ได้นึกอะไร ในกรณีที่แบบไม่ได้นึกอะไรแล้วตายอ่ะตายแล้วไม่ได้นึกอะไรไม่ได้นึกถึงบุญไม่ได้นึกถึงบาป
อืม
ก็จะไปก็จะอยู่ก่อนเจ็ดวัน ก็จะยังไม่ไปไหนใช่เพื่อให้รำลึกถึงบุญ
อืม
ก็เขาจะให้อยู่ก่อนเจ็ดวันพออยู่ครบเจ็ดวันปุ๊บ ก็ไปยมโลก เพื่อไปฟังในนิยบาลตัดสิน
อืม
อยากให้เรา
ตัดสิน ใช่เขาจะ
อยากให้เรา
เอา เขาจะให้ อ่าเปิดดูก่อนว่าเราทำบุญอะไรบ้างทำบาปอะไรบ้าง ถ้าเราดันนึกถึงบาปเนี่ยที่เขาเปิดให้ดูเนี่ยเราก็ไปอบาย แต่ถ้าเราดันนึกถึงบุญก่อน เราก็ไปสวรรค์ มันก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปยังไงก็แล้วแต่คนว่าเรานึกถึงอะไรตอนนั้น แล้วส่วนที่อ่าที่ที่คนทำบาปเนี่ยแต่ดันขึ้นสวรรค์เนี่ย เขาจะขึ้นสวรรค์ตอนนี้แต่ชาติหน้าเขาก็ต้องรับกรรมที่เขาทำในชาตินี้ อืม แล้วก็ การที่จะขึ้นสวรรค์ได้เนี่ยก็ ก็ถามว่ามันเป็นเรื่องง่ายก็เรื่องง่ายแค่เรามีสติก็พอ อืม
อืม
นี้ นี่โยมพ่อต้องนั่งสมาธินึกถึงบุญทุกวัน
อืม
ใช่
ถูกไหมครับ
พ่อ
สาธุ
พาสวดมนต์
อืม
พาสวดมนต์ด้วย ทุกวัน ตอนนี้
พ่อนั่งสมาธิด้วยนะ
ในห้อง ให้สวดธรรมจักรด้วยตอนนี้
อ๋อโอ้ยสาธุ
สาธุ
พ่อไหมเนี่ยสาธุไปว่าอะไรเนี่ย
ดีแล้วดีละ
อ่าใช่
ดีด้วย
การสาธุนี่ก็เป็นการที่เราได้บุญ
ยินดี อ่า รับบุญด้วยใช่ไหม
เหมือนแบบ
เหมือนการจุดเทียน
ใช่เหมือนเหมือนการจุดเทียน
อืม
ที่เราจุดเทียนของเราแล้วก็จุดส่งต่อไปเทียนเราก็จะไม่ดับก็ยังอยู่
อืม
บางทีเราอาจจะได้แบบได้เยอะกว่าก็ได้มัน
อืม
เอาตรง
แต่ความ
การการได้บุญเนี่ยมันมันได้ทุกคนแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการปลื้ม
อืม
ของแต่ละคน
อืม
เรื่องมาก
ถ้าเราปลื้มมาก
เราก็ได้มาก
ใช่ถ้าเราปลื้มมากเราก็ได้มากถ้าเราปลื้มน้อยก็ได้น้อยก็ได้ตามที่เรา
อาปลื้มมาก
อืม
ปลื้ม
นี่อาปลื้ม
อืม
<chuckles>
ทีนี้
พูดนะ
ส่วนถ้าจะถามว่าละเอียดอย่างนั้นอ่าละเอียดกว่านั้นก็คือการปลื้มเนี่ยคือยังไง การปลื้มเนี่ยก็คือการที่ เราอะสมมติเรามีตังค์หนึ่งบาท แล้วเราก็ไปถวายทำบุญอย่างเงี้ยแบบสร้างวัด หนึ่งบาทนะแล้วก็สร้างวัดแล้วเราก็คิดแบบกว้างๆเลยคิดแบบว่าเนี่ยนะเราสร้างวัดนี้นะแล้วก็ให้พระเนี่ยสวดมนต์ทุกวันทำวัดเช้าทำวัดเย็นฉันเพล ที่วัดเราที่เราแบบตั้งหนึ่งบาทนะเราทำอย่างนี้นะเราแบบ อ่าวัดนี้เรา สร้างอย่างเงี้ยหนึ่งบาทนะ ได้บุญเยอะมากถ้าเราปลื้มอย่างเงี้ยคิดแบบกว้างๆอ่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าคนหนึ่งอ่าเรื่องเล่าที่แบบ
เอ้รถคันนี้ออกไป
ที่คุณยายเขาเล่ามาแบบว่า
อืม
มีวัด
เราต้องข้างหลัง
แม่แล้วก็คนทำบุญแล้วก็มีคุณยายคนนึงขายดอกกุหลาบหน้าวัด นี้อ่า คุณยายก็อ่าเหมือนเหมือนมีคนถามคุณยายเนี่ยเออ
ปิดยังไงปิดปิด
คุณยายมันเป็นเรื่องเล่าของคุณยาย ทีนี้มีคนอ่ามีคุณยายคนนึงขายดอกกุหลาบหน้าวัด
ถอยออกได้ไหม
ทีนี้ก็มีคนซื้อกันเต็ม
อ๋อตอนนี้ก็ได้มัน อืม
แต่คนเหล่านั้นน่ะได้บุญน้อยกว่าคุณยายคน
ออกได้ไหม
ได้
นั้น
จ้ะ
แล้วปิดยังไงปิด
เพราะคุณยายคนนั้นเขาปลื้มมาก
ปิดแล้วปิดรอนนี้
เดี๋ยวมาวนนะ
ฮะ
โคตรปลื้ม ก็ทำให้บุญเขาเยอะ
แล้วปิดยังไงที่จะปิดไง
ทำให้แบบ บุญเยอะมาก
ปิดรถอะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เกิดขึ้นแบบง่ายๆใช่
ปิดก็ปิดเฉยๆไม่เป็นไร ปิดก็ปิดเฉย
เกิดแบบง่ายๆตอนเนี้ย
ล็อกเองเหรอ
ตอนนี้คือ เนนมีเป้าหมาย ก็คือการ เข้าถึงธรรมกาย
อืม
โยมหรือพระก็เข้าได้
อ่า ก็การเข้าถึงธรรมกายเนี่ยจะสามารถเห็นทุกอย่างรู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง แล้วก็เรียนวิชาเรียกว่าอะไรนะวิชาสาม
วาง
อะไรสักอย่าง
เปิดประตูหลังไว้ด้วย
อ๋อให้ยกพ่อไปไหนนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ก็กำลังขยับรถ
ๆขึ้นทางเดียวมันได้ขึ้นทางเดียว
จอดรถไปไหน
อืม โอเคเห็นไหม
ไหน
เห็นยัง
ไหน ไหนครับเนี่ย
เห็นยัง
ฮะเห็นแล้ว
เห็นไหม เห็นแล้วเหรอ
เห็นเห็น
อืม แล้วต่อ
เอายกพ่อไปไหนเนี่ย
อเล็กเขาไปทำซิม
อ๋อตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่รถโรบินสัน
บริษัท
อ่าคุยได้เลยคุยต่อ
อ๋อ อย่างนี้ยกพ่อได้ไปไหนไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก็กลับบ้านละไปคุรหาสน์มา
อ๋อ อ๋อ อืม
ครับ พูดต่อ
ก็ ก็วันนี้ได้เรียนอ่ามงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
อ๋อดีดี
เข้าที่หก
ใช่แต่ลืมไปแล้ว
เอ้า
เอ่อตนพ่ออะไรสักอย่างเลยแหละ
เดี๋ยวจะจำได้ประมาณสามข้อ ก็คือหนึ่งไม่คบคนพาล
อืม
สองคบบัณฑิต
บัณฑิต
สามบูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่นี่จำไม่ได้ สี่กับห้าจำไม่ได้แต่จำได้แค่หกเพิ่งเรียนตอนที่หกไป แล้วก็เรียนเรื่องการชนะของพระพุทธเจ้าทั้งเก้า แต่เรียนเพิ่งไปเรียนสามสามเรื่องก็คือเรื่องแรก ชนะพญามาร แล้วก็เรื่องที่สองชนะยักษ์เรื่องที่สามแล้วก็ชนะ
ก็คือ ช้าง
ชนะช้าง
ช้าง
ช้างอาราคิลิง เออไม่ใช่
ไป
ช้างใช่หรอ
ไป
อ่า ช้างนาราคิลิงที่เป็น
ช้างแบบ ของกษัตริย์อะไรอย่างทุกอย่าง
อืม
ที่เรา
อ่า ก็วันนี้ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแล้วเนี่ย
อ่าคบ
ก็เอาเรื่องแรกเลยก็
อ่ะเรื่องแรกก่อนแล้วกัน
คบคุณพาลอ่ะคบ
คือ ตอนที่พระพุทธเจ้าก็จะตรัสรู้
เรื่องเงียบก่อนอะไรนะ
คบคนอ่ะคบคนพาลอ่ะมีวิธีคิดยังไง
อ๋อ
พระคุณพาเหรอ
คนผ่าน
เราเราจะดูคนพาล ด้วยนิสัย แบบคำพูดคำจา ใช่ รู้แค่นี้
ใช่
แต่มันมีอีกมากเลยแต่
ลืม
ใช่มันลืม
ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ห้าส่วนใหญ่ห้าข้อหลักเอ้ยส่วนใหญ่จะมีสิบข้อหลักๆคือค่าห้าข้อแรกก็คือการ
มันเยอะเกิน
พบคน การทำความดีอะไรอย่างนี้การ ทำดีแล้วก็ตั้งสมาธิ อย่างนี้แล้วก็ส่วนห้าข้อหลังก็คือการ ทำพระนิพพานให้แจ้งก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับ อ่าการการร้องเพลงหรือก็การแบบกามคุณทั้งห้า หรือว่าการหรือว่า สิ่งต่างๆที่จะทำให้เราไม่บรรลุธรรมอ่ะ ใช่แล้วห้าข้อหลัง เออใช่ ถ้าพ่ออะตั้งนั่งสมาธิเนี่ยมันจะเกิด ห้าข้อก็คือ ห้าข้อ เอ่อเขาเรียกว่าการนั่งสมาธิเขาเรียกว่าถ้าถ้านั่งไปเรื่อยๆแล้วจะเกิดห้าข้อนี้ก็คือ เรียกว่าอะไรนะนิวรณ์นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าข้อแรกก็คือกาม กามคุณก็คือ อ่ามีรูปรสกลิ่นเสียงกามารมณ์ สิ่งเหล่านี้คือกามคุณทั้งห้าหนึ่งคือกามสองคือความอาฆาต ถ้าเราแบบ
ถ้าแท้
อาฆาตแค้นใช่
เราไปโกรธใคร
ใช่ สามคือการ ตั้งคำถาม เฮ้ย ใช่สามน่าจะสามคือการตั้งคำถาม สี่คือการนอน ห้า
คือกิเลส
ไอ้ ห้าคือกิเลสอันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้หรอกนะว่ามันเรียงกันยังไงแต่ประมาณนี้
กิเลส
สิ่งเหล่านี้เนี่ย เวลานั่งสมาธิเราจะเจอตลอด ซึ่งมันจะทำให้เราไม่บรรลุธรรม ทุกคนอ่ะมีกิเลสกันหมด ถ้าไม่มีกิเลสก็ไปเป็นอ่ะอรหันต์เป็นไปนิพพาน ใช่ แล้วก็ก็ ส่วนใหญ่ก็คนเราเกิดมาก็ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญแล้วก็สร้างบารมี คุณยายเคยกล่าวเอาไว้ การทำบุญอ่ะกี่บาทก็ได้แค่ขอปลื้มก็พอแล้วก็คุณยายก็บอกว่าการทำความสะอาดเนี่ย ทำไปเถอะเพราะการทำความสะอาดอ่ะจะทำให้เราอ่ะนั่งสมาธิได้ดีขึ้นเพราะเป็นเหมือนเป็นการขัดเกลาจิตใจเอ้ย ขัดเกลาใจตัวเองให้สะอาด ทั้งแบบทั้งในสมาธิแล้วก็นอกสมาธิ ดังนั้นพ่อก็ต้องนั่ง เนี่ยก็อยากนั่งเหมือนกันอยากแบบเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว โอ้อยากรู้แล้วเนี่ยอยาก รู้แล้วไม่อยากรู้ทางโลกแล้วเนี่ย แต่ก็อยากรู้อะอยากรู้ทางโลกเหมือนกันแหละอยาก
นี่มัน
อยากแบบอยากรู้ว่าโลกวันนี้มีอะไรอีกไหมอยากมีอะไรที่เราไม่รู้ไหม
ทาง
อย่างเงี้ยถ้ามัน
ทางธรรมะ
ถ้ารู้
ดีกว่าเพราะทางโลกไม่ต้องรู้ก็ดี เพราะว่าทำธรรมะเสร็จแล้วมันทางโลกอ่ะมันมีแต่ดึง ดึงเหนี่ยวดึงรั้ง แต่ถ้าเรา
ก็อยากรู้เหมือนกัน
ถ้าไปทาง ธรรมะแล้วอ่ะ มันไปได้เร็วก็จะได้ไปนิพพานได้ไว
ก็อยากไปแต่ยังยังไม่ได้อยากไปขนาดนั้นนะอยากรู้มากกว่าเนี้ย
ก็เนี่ยไงสมาธิ
อยากรู้ทางโลกก่อน เดี๋ยวค่อยว่าทางธรรม รู้แล้วแต่คือรู้แค่ว่าตอนเนี้ยคือ ก่อนออกจากบ้านอ่ะคือเราให้ อ่าไม่ใช่ดิ เออก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็คือการเราดูตัวเองก่อนว่าเราทำทานหรือยัง อยู่บ้านเนี่ยเรารักษาศีลหรือยัง แล้วก็ เอ่อตอนทำสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ควรแบบนึกถึงบุญอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนี้ยเกิดคุณเออเกิดบุญได้แบบง่ายๆเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ควรแบบนึกถึงบุญเอาไว้ บุญนั่นเนี้ยจะทำให้เราอ่ะ อ่า คือไงบุญอ่ะ การทำบุญชาติเนี้ย จะส่งผลชาติหน้ามากกว่าชาตินี้ เหมือนเป็นการสร้างผังเรือไว้ว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ก็คือ คนที่เกิดมาจนเนี่ยเพราะชาติที่แล้วอ่ะ
บอก
ทำบาปไว้แต่ อ่ามีคนเคยตั้งคำถามว่าทำไมตอนแก่เนี่ยถึงได้ตังค์เยอะจังคะก็เพราะว่า ชาติที่แล้วเนี่ยทำบุญแต่ทำบุญตอนแก่ เลยได้อ่าได้อ่าได้ตังค์เยอะตอนแก่ได้บุญตอนแก่ ดังนั้นเนี่ยเราควรทำบุญสะสมตั้งแต่เด็ก เช่นเณรเนี่ยก็มีบุญเหมือนกันที่โยมพ่อเนี่ยได้อ่าพาเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ย อืมถือว่ามีบุญเยอะมากพอตัวเลย อ่า ก็เดี๋ยวก็หมดเวลานี่
เหลืออีกห้านาที
ยัง
ห้านาที
ใช่ปะ ไม่เหลืออีก
แป๊บเดียว
อีกสิบ
เหลืออีกสิบนาทีอีกห้านาที
อีกห้านาที ขอให้สิบห้า เอ้ยขอให้ครึ่งชั่วโมงเอ้ย เออครึ่งชั่วโมง
ใช่
ต้องไปทำอย่างอื่นต่อด้วย
มีอะไรคุยถึงโยมแม่เปล่า
ไม่อาบน้ำเลยต้องไปซักผ้า อะอะไรนะ
มีอะไรคุยถึงโยมแม่ไหม
ก็สุขภาพแข็งแรงครับ ก็เดี๋ยวนั่งสมาธิไปหา
อืมนั่งสมาธิไปหาโยมแม่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าถึงพระธรรมกายก่อนเดี๋ยวนั่งไปหา
ถอด
แบบนั่งกายละเอียดไปหาเลย
ถอด ใช่ถอดยานมา
ขอยานมา ยังไม่เข้าถึงเลย โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ก็โทรเยี่ยมอีกอีกสองรอบมั้ง
มันโชว์อะไรอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเล่าแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวค่อย อีกสองรอบใช่ไหม
เออแล้วโรงเรียนเปิดวันที่สิบแปดใช่ไหม
เรียนเปิดวันไหน
เขาเขาได้เปิดเรียนหรือเปล่า conference อยู่มั้ง
เขาเปิด ฮะ
conference อยู่
ฮะ
เขาไปเรียนอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามครูทีให้
ไม่หมายถึงโรงเรียนอ่ะ
ทันทันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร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 ไม่ต้องถามหรอก
ไม่ไม่อ๋อ ก็เปิดในไลน์กลุ่มหนู
ไม่ต้องไม่ต้องถามหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวตอนสิบค่อยว่ากัน
มันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่
โอเค
ทันอยู่แล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
เออไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่อยากรู้เฉย
ต้องเกรงใจเขาใช่ไหม
ๆอยากรู้ไหม
ในกลุ่มอะไรในกลุ่มอะไรได้
ในกลุ่มหนูอะกลุ่มหกทับหกอ่ะ
หกทับหก ว่ามีอะไรมั่งใช่ไหม
ใช่